โทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 9 อสมท เสนอรายการขับปลอดภัย
ไม่เข้าใจเลยนะคะ ที่จริงอ่ะยางมันก็เหมือนกันทั้งนั้นน่ะทำไมเราถึงต้องเลือกซื้อที่จ่ายแพงกว่าล่ะคะ
ยางรถยนต์นะฮะดูภายนอกก็เหมือนกันหมดอ่ะแต่เส้นที่เราเลือกมันมีใยเหล็ก ใยเหล็กพวกนี้นะประสานกันรัดหน้ายางตลอดทั้งเส้นทำให้ยางมีความแข็งแรงกว่ายางธรรมดา เวลารถวิ่งเร็วๆนะยางจะไม่บิดตัวหน้ายางจะเกาะถนนได้เต็มหน้ากว้างของยาง ฉะนั้นรถจึงจะเกาะถนนได้ดีกว่าและให้ความปลอดภัยมากขึ้นกว่าด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะทำไมถึงจ่ายแพงกว่า
จ่ายแพงกว่านิดหน่อยจะทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นกว่าเยอะเลย
ทำไมต้องจ่ายแพงกว่าล่ะ
ใช้รถให้ปลอดภัยควรใส่ใจรู้เรื่องยาง
ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทยางสยามจำกัดผู้ผลิตยางสยามไทย
ขับปลอดภัยกับสยามไทย
อาหารเพื่อสุขภาพ ถั่วเหลือง นับเป็นถั่วสารพัดประโยชน์ ปัจจุบันถั่วเหลืองถูกสกัดออกมาเป็นน้ำมันพืช เพื่อใช้ในการประกอบอาหาร ทำเป็นเต้าหู้ยี้ น้ำเต้าหู้ ถั่วเหลืองมีโปรตีนอย่างอุดมสมบูรณ์ มีไขมัน มีคาร์โบไฮเดรต วิตามิน B1 B2 มีสารต่างๆนอกจากนี้ยังมีเกลือแร่อีกหลายชนิด ถั่วเหลือง1 กิโลกรัมจะมีปริมาณโปรตีนเท่ากับเนื้อหมูแดงกว่า2 กิโล หรือไข่ไก่3 กิโล หรือนมวัวสดถึง12 กิโล สนับสนุนโดย
เบื้องหลังความสำเร็จของพ่อครัวคนดังแต่เขาไม่เคยปิดบังเมื่อปรุงอาหารเขาใช้น้ำปลาผสมตราหน่อไม้เพื่อให้รสกลมกล่อมแบบไทยๆและรสกลมกลืนเข้ากับอาหารที่ปรุงน้ำปลาผสมตราหน่อไม้นิยมใช้ทั่วไป
รายการ เพื่อสังคม
ไปประตูน้ำเท่าไหร่คะ
ไปประตูน้ำ ขอ30 บาทฮะ
พาไป นี่ตรงไปนะแยกเนี้ยก็ห้ามกลับรถ
ห้ามกลับรถ กลับได้รอจังหวะหน่อย
ตรงไปเถอะดูสิคันหลังก็บีบแตรไล่แล้วนะ
ใจเย็นพี่ไปอ้อมแยกได้เสียเวลาสิ
ใช้ถนนอย่าเห็นแก่ได้น่าละอายทำให้ใครเดือดร้อน ห้ามกลับรถสนับสนุนรายการโดย
ด้วยรักและห่วงใย ไทยประกันชีวิต